เมื่อสักครู่เป็นไงบ้างอะโล่งยังอะ
ลงแล้วครับ
โล่งละโอ้ยเคยคิดเคยฝันไหมว่าเราจะมาถึงรอบนี้ได้
ก็ไม่คิดไม่ฝันครับ
ฮะฝันว่าไงตอนแรกคิดยังไง
คิดว่าก็ไม่
มวยรอบนี้
ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ตอนแรกคิดถึงจุดไหน
ก็ต่อยไปต่อยมามาลองดูเลยครับ
โอ้มาลองดูเฉยๆโอ้โห ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องรองแล้วนะ ตอนนี้มันรอบชิงชนะเลิศแล้วนะ กับอนันตชัย มั่นใจขนาดไหนหนู
ก็กลับไปฟิตซ้อมให้ดีครับแบบแก้เกมให้ดีครับ ไม่ประมาทครับ
แย่งเกมมาดี มีจุดไหนที่เราคิดว่าเราจะเอาชนะเขาแล้วก็ไปได้แชมป์ไหม
ก็
ได้ได้ดูได้ดูเขาชกไหมวันเนี้ย
ดูครับ
เป็นไงบ้างมีจุดไหนที่เราจะเอาชนะเขาได้
ก็เขาก็เก่งครับ ก็กลับไปแก้เกมครับ
อ่า แก้เกม
เดี๋ยวรอดูวันวันชกเลยครับ
รอดูวันที่ 19ตุลาคม วันนี้เรา โอ้ยมาโหดมากเลย วันนี้ชนะลูกไหนแล้วเนี่ยน็อกอ่ะ
เขาครับ
เขามั่นใจไหมก่อนชกเนี่ยมั่นใจว่าเกมการชกมันจะจบลงอย่างนี้ไหม
ก็ไม่คิดว่าจะจบเร็วขนาดนี้ครับ
คิดยังไงเอาตอนแรกอะก่อนก่อนก่อนชกตัดเชือกไฟเนี้ย
ก็คิดว่าน่าจะเบียดเบียดกันครับ
คิดว่าน่าจะเบียดเบียดกัน แต่ว่าวันนี้ถือว่าเกินคาดเนาะ
ครับ
จังหวะที่เข้าไปแทงเข่าใช่ไหม
ครับ ก็ลูกนี้เป็นลูกซ้อมมาอยู่แล้วครับ
ลูกซ้อมก็คือลูกแทงเข่า
ครับ
โอ้ใครซ้อมให้ครับ
ก็เทรนเนอร์ที่ค่ายครับ
เป็นนาทีใครซ้อมที่ไหน
ที่ร้อยเอ็ดครับ
ที่ร้อยเอ็ดเหรอเอาเอาสุดท้ายนี้ เราเราเราคิดว่า ถ้าเกิดวันที่สิบเก้านี่เราชัยชิงชนะเลิศเนี่ย เรามั่นใจขนาดไหนเราเต็มเต็มร้อยไหม
ถึงร้อยครับ ก็ต้องกลับไปฟิตซ้อมให้ดีครับ
สิบสองดีมีจุดไหนที่ต้องไปไปปรับปรุงกันบ้างอ่ะ มีไหม
ก็มีครับ เดี๋ยวกลับไปแก้ เดี๋ยวกลับไปแก้ครับ
ถามยอดเหล็กแหลมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัว วันเนี้ยต่อยร้อยสิบสองปอนด์เราทำกี่กิโลฮะ
ก็ห้าห้ากิโลได้
ห้ากิโลได้นะ ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน
อุ้ยห้ากิโลเลยเหรอแล้วมีแรงที่ไหนไปชกอ่ะหนูเอาแล้วถึงวันที่ 19 ตุลาคม
เออ
พี่แบนมันมันเหลืออีกกี่เดือนเนี่ยกันยาตุลาเดือนหน้า เดือนหน้าก็ประมาณกลางเดือนขึ้นไปนะ
ก็น่าจะต่อยร้อยสิบสองอีกอะ
ต่อยพิกัดเท่าไหร่
ก็ได้ ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะ
เราคิดว่ามันจะมีปัญหาไหม
ไม่น่ามีครับ
ฮะ
ไม่น่ามีครับ ถ้าถ้าฝนไม่ตก
ภาวนาฝนอย่าตกแล้วกัน นะฮะอ่า
จังหวัดไหนครับอยู่จังหวัดไหน
ร้อยเอ็ดครับ
อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
บอกพี่น้องชาวละเอ็ดเนี่ยบอกเอาบอกเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเดี๋ยว
ฝากพี่น้องเจ้าร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอรอบชิงนะครับ
เอาล่ะครับพี่อาเจ๊เจ๊เจ๊พี่ออนเป็นหัวหน้าค่าย
ของยอดเหล็กแหลม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตื้นตันใจดีใจค่ะ
เออ ครับคิดว่าน้องเขาจะเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศไหม
คิดค่ะ คิด
คิดเหรอ
ค่ะ มั่นใจ
ไม่ไม่โทษโทษนักนักมวยบอกว่ามาชกแบบอะไรนะตอนแรกอะ
ก็ทีแรกก็สมัครลองลอง
ไม่ชกแบบ ลองลองดูแต่ว่าหัวหน้าค่ายเขาบอกว่ามั่นใจถึงแชมป์
ลองมาดู
มั่นใจค่ะ เพราะเห็นแววเขา เห็นแววน้องเขาเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะน้องเป็นคนที่มุ่งมั่นมาก
เห็นเห็น ครับครับผม
ใช่ค่ะมีความตั้งใจ ยอดเหล็กแหลมนี่เป็นนักมวยที่เราไม่หนักใจเลย ซึ่งแฟนแฟนแฟนมองเขาว่าจะทำน้ำหนักได้ไหมแต่ตัวตัวเจ๊เองมั่นใจอะค่ะ
ครับ
สบายใจมากเรื่องน้ำหนักเขา คนนอกคนนอกนี่คิดเลยว่าเขาว่าอาจจะตกตาชั่งดีไหมคะ
เออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้รอบรอบไหนไม่รู้อะ
ใช่ค่ะ น้องน้องเขาไม่เคยมีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักเลยอะค่ะ
เออห้ากิโลคิดว่าไม่มีปัญหา
ใช่ ไฟต์ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่มั่นใจที่สุดตั้งแต่เขามาชกมาเลย
นะฮะตอนนี้
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเขาว่าเหลืออีกด่านเดียวด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ ได้แชมป์แน่นอน
หนักใจไหม
ไม่หนักค่ะ ไม่หนักใจ
แน่นอนแน่นอน
มั่นใจ
มั่นใจถึงแชมป์นะฮะไป
ใช่
มั่นใจถึงแชมป์ไหมเหรอ
ให้ถึง
มั่นใจค่ะ
อาชีพเท่าไหร่ดี
ค่ะอาชีพคุยกันแล้ว
อ่า
เออ ย้ำย้ำได้ไหมย้ำย้ำได้ไหมย้ำย้ำได้ไหม
ให้เขาตลอดอยู่แล้วค่ะ
ให้ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเอาละครับแล้วอ่าถึงอ่าถึงตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับน้องเขาไหมว่าอ่าจะเข้าเอ่อเข้ารอบชิงชนะเลิศแล้วอยากจะบอกน้องว่าไงครับ
ก็อยากให้น้องอะค่ะตั้งใจ
อ่ะหนูหนูฟัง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 พี่หน่อย
อยากให้ยอดเหล็กแหลมอะค่ะ ชื่อซีนะคะที่เรียนน้องชื่อซีอยากให้ซี
น้องซี
อ่า ตั้งใจแบบนี้ตลอดไปอะค่ะทำดีแล้วหนูทำดีแล้วลูก ไม่มีอะไรจะพูดเขาเลยอะเขาเป็นเด็กที่เราแทบไม่ต้องสั่งสอนอะไรเขาเลยอะจริงๆเป็นนักมวยที่เจสบายใจที่สุด
โอ
ค่ะหนูทำดีแล้วลูกนะ
้ อ่ะโอเค
สู้ๆต่อไปแชมป์แน่นอนลูก
ครับผมเอ้าโอเคแชมป์แน่นอนว่างั้นเอาโอเคครับ
ค่ะ
มามาส่งมาหน่อย